สวัสดีครับวันนี้เราพามาชม ที่ดินหนึ่งแปลง ซึ่งต้องบอกว่าที่ดินราคานี้ หายากมากๆณปัจจุบันนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ตำบลวังไทรอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเป็นเอกสารโฉนด19ไร่นะครับ ราคาเปิดมาไร่ละ 450,000 ซึ่งถือว่า หายากมากๆณปัจจุบันในโซนปากช่องเขาใหญ่ นะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะกับอะไรนะครับเหมาะกับ คนที่ต้องการที่ดินใน โซนปากช่องเขาใหญ่ อาจจะมาทำฟาร์มเกษตรสวนผักกลางมุ้งหรือ แม้แต่ว่ามาทำบ้านพักต่างอากาศโซนนี้ก็ เริ่มมีคนกรุงเทพเข้ามาจับจองเพื่อทำบ้านพักต่างอากาศค่อนข้างเยอะแล้วครับ หรือเรามีไอเดียมีโครงการที่จะมา จัดสรรนะครับซึ่งราคา 450,000 เนี่ย ยังต่อยอดได้เยอะครับยังจัดสรรแล้วก็ทำกำไรได้อีกค่อนข้างเยอะนะครับตัวถนนที่วิ่งเข้าหาแปลงเนี่ยยังเป็นถนน ลูกรังอยู่เป็นถนนดินอยู่นะครับอาจจะต้องพัฒนาตรงนี้และ อาจจะต้องขยาย ถนนนะครับถ้าเราจะแบ่งแปลงขายอาจจะต้องขยายถนนจาก4เมตรเนี่ย ขยายเป็น6เมตรนะครับเพื่อให้ ภาพของโครงการน่าดูยิ่งขึ้นไปนะครับที่ดินแปลงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ประมาณ331เมตรนะครับโซนนี้เริ่มได้รับความนิยมมากพอสมควรในปัจจุบันนะครับเนื่องจากว่าตัวที่ดินในเขาใหญ่ราคาสูงมาก ที่ดินแปลงนี้อาจจะมีข้อด้อยในเรื่องของถนนนะครับ ถนนที่เข้ามาหาแปลงเนี่ยช่วงแรกเป็นถนน ลาดยางเข้ามาจนถึงหน้าแปลงเลยนะครับแต่ตัวถนนที่วิ่งเข้าหาแปลงเนี่ย ความกว้างถนนแค่4เมตรนะครับอาจจะ จังหวะการเข้าการออกเนี่ยอาจจะต้อง ลำบากนิดนึงนะครับ การเดินทางมาที่ดินเราสามารถใช้ถนนเส้นมิตรภาพนะครับเข้าวิ่งเข้า2235นะครับหนองสลายซับภู นะครับแล้วก็วิ่งเข้าตรงเทศบาลวังไทรนะครับแยกขวาหน้าเทศบาลแล้วก็วิ่งยาวมานะครับก็จากหน้าเทศบาลวิ่งมาหาแปลงเนี่ยระยะทางน่าจะประมาณสัก 4-5 กิโลสุดท้ายเนี่ยก่อนเลี้ยวเข้าแปลงเนี่ยก็จะเป็นถนน คอนกรีตนะครับ4เมตรเข้าไป เรื่องอากาศนะครับเรื่องอากาศก็ อาจจะ drop กว่าเขาใหญ่นะครับ drop กว่าเขาใหญ่นิดนึงแต่ ก็ยัง เป็นโซนที่อากาศดีอยู่นะครับตัวที่ดินมีบ่อน้ำในแปลง1บ่อนะครับก็สามารถที่จะ พัฒนาเข้ามาในเรื่องของการทำฟาร์มได้นะครับ ตอนนี้เรา เดินทางกลับนะครับก็จะเห็นว่าถนน วิ่งเข้าไปหาแปลงเนี่ยกว้างประมาณสัก4เมตรนะครับก็สามารถที่จะสวนกันได้แต่ก็ต้องชะลอนิดนึงนะครับส่วนถนนหน้าโครงการก็เป็นถนน ลาดยางนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็มีการสร้างบ้านพักทางอากาศขายนะครับ เพราะฉะนั้นโซนนี้ก็ยังเป็นโซนที่น่าสนใจอีกโซนหนึ่งนะครับ ถ้ายังไงก็ลองติดต่อเข้ามานะครับ ตัวโฉนดครุฑแดง 19 ไร่ตำบลวังไทรอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ผมคิดว่าแปลงนี้ไม่นานครับ ไม่นานจริงๆนะครับ ลองเข้ามาดูเข้ามาชมที่ดินก่อน หาไอเดียร่วมกันเราสามารถร่วมพัฒนาได้ เรายังมีที่ดินอีกหลายสิบแปลงนะครับ กดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้รับชมแปลงใหม่ๆ ที่เราจะนำเสนอในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ